แอนเอ้ยแอนผู้สาวอายจริงใจเด้อ
เขิน เขิน เขินแหม เขินบ่ เขิน เขินอีหยัง เขินอีหยัง แก เห็นไอ้บอยบ่ได้เด้เล่าสิแบบ คือก็เหมือนกับทุกคนนะคะที่เวลาที่เห็นพี่บอยแล้วก็จะรู้สึกแบบนี้นะคะ ขนาดเห็นรูปการ์ตูนก็ยังนั่งยิ้มอยู่ผู้เดียวเนี่ยเอา โอ้
แอนเอ้ยแอนผู้สาวอายจริงใจเด้อ
เขิน เขิน เขินแหม เขินบ่ เขิน เขินอีหยัง เขินอีหยัง แก เห็นไอ้บอยบ่ได้เด้เล่าสิแบบ คือก็เหมือนกับทุกคนนะคะที่เวลาที่เห็นพี่บอยแล้วก็จะรู้สึกแบบนี้นะคะ ขนาดเห็นรูปการ์ตูนก็ยังนั่งยิ้มอยู่ผู้เดียวเนี่ยเอา โอ้